สวัสดีค่ะ อาหารวันนี้นะคะ เราก็เริ่มจากข้าวหอมมะลินะคะ แล้วก็ตามด้วยข้าวผัดนะคะ วันนี้มีอะไรเอ่ย เป็นก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บทรงเครื่องนะคะ นี่นะคะ เราก็วิธีการนะคะก็คือตักเส้นนะคะ ใส่น้ำ ใส่เครื่องนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ วันนี้ก็มีต้มซุปเปอร์ไก่นะคะ วันนี้มีซุปกุ้งแม่น้ำด้วยนะคะทานกับขนมปังนะคะ แล้วก็มีสปาเกตตี้นะคะ ผัดซอสเพสโต้นะคะ ก็มีปลาผัดพริกไทยดำนะคะ มีเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะ มีไข่ดาวนะคะ ไส้กรอกไก่นะคะ แล้วก็ แฮมหมูนะคะ ก็มีเบคอนนะคะของโปรดของโปรดนะคะ มุมนี้นะคะ เดี๋ยวเรายังยังเราเราเราโชว์ island ไปก่อนนะคะ โดยที่ว่าเราก็จะมาที่มุมนะคะ ขนมปังนะคะครัวซองที่นี่อร่อยมากนะคะ ตั้งแต่เปิดโรงแรมมา เราก็ยังใช้สูตรเดิมนะคะ ลูกค้าก็ติดใจอยู่นะคะ เครื่องปิ้งขนมปังนะคะ เครื่องปิ้งขนมปังเนี่ย วิธีการรับประทานครัวซองที่นี่นะคะ ต้องเอาครัวซองนะคะ ใส่นะคะ ใส่ใส่พานนะคะ ใส่ไปนะคะ in นะคะ เราก็จะมีบอกนะคะ เครื่องปิ้งขนมปัง in ทางด้านนี้ out ทางด้านนี้นะคะ รอสักครู่หนึ่งซึ่งเขาก็เครื่องแอร์ roaster เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะทำให้นะคะ วันนี้เราก็จะมี มีขนมปังกรอบนะคะนะคะทานกับซุปตัวนั้นได้นะคะ นะคะ เราก็จะรอนะคะ ก็จะเป็นช่วงหนึ่ง ขนมปัง toast เนี่ย toast เราก็มีให้ทั้งเอ่อ plain toast นะคะกับ whole wheat นะคะ เราก็จะมีให้ทั้งสองแบบนะคะ เดี๋ยวดูซิออกมาหรือยัง ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ ก็จะมาส่องดูนะคะ ก็จะออกมาแล้วนะคะ ขนม ครัวซองที่ได้ออกมาเนี่ยจะ fresh นะคะ สดใหม่กรอบอร่อยเลยนะคะ แล้วก็เนื้อเนื้อก็จะนุ่มนะคะ เนื้อก็จะนุ่มมากเลยไม่แข็งเลยเนี่ยนะคะ นุ่มเลยนะวิธีการรับประทานครัวซองนะคะ อันนี้เราก็เป็นมุมสลัดนะคะ เดี๋ยวเราได้สั่งเคาน์เตอร์สลัดบาร์แบบ Sizzler มาแล้วนะคะ ลงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ เอาจริงค่ะ เรื่องบุฟเฟ่อาหารเช้านะคะ รับประกันเลยนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ใครมาที่นี่บอกว่า ปาท่องโก๋สังขยาอร่อยมากนะคะ ก็จัดให้ทุกเช้านะคะ ส่วน ผลไม้นะคะผลไม้แบบแกะเองนะคะ กับแบบผ่าไปแล้วจะอยู่ในตู้นู้นนะคะ มีถั่วแดงต้มกะทินะคะ แล้วก็มีเปียกลูกเดือยนะคะ ตรงนี้นะคะ ผลไม้ก็วางไว้ให้เต็มที่นะคะ แต่สิ่งที่อยากแบบทุกคนลืมอะมาแล้วลืมอะคือขนมกรุบกริบตรงนี้นี่นะคะพี่แอนทำไว้ให้เลยนะคะมีอาลัวเห็นไหมคะธีมต้องสีฟ้านะ แล้วก็มีวุ้นกรอบนะคะ เอ่อชีส ชีสไส้สับปะรดนะคะเวเฟอร์นะคะกรุบกริบ นะคะ ตรงนี้เนี่ยพอทานข้าวเสร็จเนี่ยมาดื่มกาแฟช่วงดื่มกาแฟก็มาหยิบขนมนะคะ ใส่จานไปนะคะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศนะคะ ลูกค้าตื่นเช้ามาก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศในห้องนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศในห้องนะคะ ส่วน สำหรับท่านที่แบบว่ามามาทะเลก็อยากจะนะคะ นั่งริมทะเลนะคะ ห้องอาหารนี้ติดทะเลค่ะนะคะ วิว พาโนรามานะคะ เราก็สามารถที่จะออกมานั่งตอนเช้าๆนะคะ อันนี้ถ้าเกิดมองไกลๆตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นเสียงเครื่องยนต์ของเรือทะเลนะคะ ตอนนี้เราก็ ทำ เขื่อนเสร็จแล้ว เราก็กำลังที่จะเอาทรายละเอียดมาลงนะคะ คราวนี้ก็เรียกว่าเท้าสัมผัสทรายนะคะ แค่หนึ่งชั่วโมงจากกรุงเทพนะคะ ส่วนเอ่อ เล่นเสร็จจะไป adventure พายเรือนะคะ เล่น ซัพบอร์ดนะคะ เราก็มีบริการนะคะ มีสวนน้ำริมทะเลอยู่ตรงนู้นเลยนะคะ บริการเช่นเดียวกันนะคะ ก็ฝากห้องอาหารเช้านะคะ เชฟเดอะพราโชเปิด เจ็ดโมงเช้านะคะ ปิด สิบจุดสามศูนย์ น นะคะ สิบโมงครึ่งนะคะ สนนราคานะคะ ผู้ใหญ่ท่านละ สามร้อยห้าสิบ บาท เด็กท่านละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไว้ด้วยนะคะ เผื่อมากันแถวนี้เราก็สามารถที่จะนะคะ เราก็สามารถที่จะ มีที่รับประทานริมทะเลค่ะ